ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่น่าซื้อน่าใช้ในช่วงปลายปีนี้นะครับ ซึ่งจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับมือถือรุ่นแรกนะครับก็ได้แก่ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม fe โดยจะมาพร้อมหน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาดจะอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู จะเป็น Exynos สองพันสองร้อย แรม แปด กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สาม ตัว โดยกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล และกล้อง tele ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมลำโพงสเตอริโอ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้หน้าจอ รองรับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม และถูกครอบด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ในส่วนราคานะครับ รุ่นที่มีแรม แปด กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และรุ่นที่มีแรม แปด กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ สำหรับมือถือตัวต่อมานะครับก็ได้แก่ Honor เก้าสิบ ห้า จี โดยจะมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาดจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง แรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิก กล้องหลัง สาม ตัว โดยกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล รองรับระบบเสียง Honor Histen รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้หน้าจอ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม และถูกครอบด้วย Magic ยู ไอ เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง ในส่วนราคานะครับ รุ่นที่มีแรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรุ่นที่มีแรม สิบสอง กิก ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สำหรับมือถือตัวต่อมานะครับก็ได้แก่ Infinix Zero สามสิบ ห้า จี โดยจะมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาดจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Dimensity แปดศูนย์สองศูนย์ แรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สาม ตัว โดยกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้หน้าจอ มาพร้อมลำโพงคู่แบบสเตอริโอและระบบเสียง ดี ที เอส รองรับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบสาม แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม และถูกครอบด้วย เอ็ก โอ เอส เวอร์ชันสิบสาม ครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สำหรับมือถือตัวต่อมานะครับก็ได้แก่ Tecno pova ห้า Pro ห้า จี โดยจะมาพร้อมหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ แรม แปด กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สอง ตัว โดยกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง เอ ไอ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วที่ด้านข้างตัวเครื่อง มาพร้อมลำโพงคู่ ดี ที เอส แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม และถูกครอบด้วย HiOS เวอร์ชันสิบสาม ครับ ในส่วนราคานะครับ รุ่นที่มีแรม แปด กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาจะอยู่ที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรุ่นที่มีแรม แปด กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สำหรับมือถือตัวต่อมานะครับก็ได้แก่ Realme สิบเอ็ด ห้า จี โดยจะมาพร้อมหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Dimensity หกพันหนึ่งร้อย Plus แรม แปด กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สอง ตัว โดยกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล และกล้อง Portrait ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วที่ด้านข้างตัวเครื่อง แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม และถูกครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ราคาจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สำหรับมือถือตัวต่อมานะครับก็ได้แก่ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอส โดยจะมาพร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ แรม หก กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องหลัง สาม ตัว โดยกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง depth ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วที่ด้านข้างตัวเครื่อง แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม และถูกครอบด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ โดยมือถือที่ได้แนะนำไปก็จะเป็นมือถือรุ่นใหม่ที่น่าซื้อในช่วงปลายปีนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจรุ่นไหนก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อไปสั่งซื้อได้นะครับ สวัสดีครับ